สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับของอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับในพื้นที่ของอำเภอเมืองนครสวรรค์ระดับน้ำก็เริ่มทรงตัวแล้วนะครับ ก็การพื้นที่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ก็มีพื้นที่อาจจะรับผลกระทบประมาณ สิบสาม ตำบลนะครับ สิบสาม ตำบลประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่บ้านนะครับ ที่ที่ได้รับผลกระทบครับท่านครับ ก็ ห้าพัน กว่าครัวเรือนครับ แต่ตอนนี้เราก็กำลังช่วยเหลือกันอยู่นะครับ ในในส่วนของทางพื้นที่นะครับ ก็มีทั้งจิตอาสาแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องในเรื่องของการจะทำถุงยังชีพนะครับทำอาหารกล่องนะครับ เพื่อดูแลพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่ครับผม
และหากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เข้าไม่ถึงเนี่ยจะสามารถติดต่อท่านนายอำเภอหรือคณะท่านได้อย่างไรครับ
ครับในในส่วนของพี่น้องประชาชนที่มีปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามามือถือของผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด สอง สอง หก สี่ ครับผมเปิดโทรศัพท์ไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในส่วนนี้พร้อมที่จะรับการติดต่อประสานงานเพื่อได้รับการสนับสนุนต่างๆนะครับผมครับ
เท่าที่ออกพื้นที่แล้วเราดูแล้วนะ จุดที่น้ำท่วมเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
เช่นคลองพระหลวงใช่ไหมตรงนี้เป็นที่ต่ำรอบบึงบรเพชรซึ่งมันเป็นจุดที่ไม่สูงเท่าไหร่นะพอฝนมาน้ำมาน้ำป่าจากเพชรบูรณ์มานี่ก็เรียบร้อยทุกราย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นจุดเดิมๆนะ แล้วเราหลังจากที่เราออกไปดูพื้นที่แล้วสบายใจไหมว่าเราจะสามารถ คลี่คลายได้ในเร็ววัย
ครับในในปีนี้นะครับดูแล้วสถานการณ์น้ำนะครับ ก็ยังสามารถที่จะดูแลไม่ให้หนักไปกว่านี้ได้นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับปี ห้าสี่ ที่ที่หลายท่านกังวลนะครับ ตอนนี้ก็น้ำจากอำเภอบรรพตนี่ก็เริ่มเริ่มลดลงแล้ว ฉะนั้นสถานการณ์น้ำเนี่ยจะเริ่มอยู่ในทรงตัวแล้วก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆครับ ก็คาดว่าปีนี้ก็จะสามารถบรรเทาภัยให้ให้เสร็จได้โดยเร็วประมาณสักหนึ่งเดือนครับประมาณนี้
หวังว่าคงไม่มีลูกสองตามมานะ
ก็ก็พยายามลุ้นอยู่ครับท่านครับ ก็พยายามก็หวังว่าจะไม่มีพายุเข้ามาเพิ่มเติมครับผมครับ
ถ้าเพิ่มเติมค่อยว่ากัน
ครับผมขอบคุณมากเลยครับผมครับ
ครับผมครับครับ